เฮ้ยโยสวัสดีพี่ชาย ดูผมนะครับ ทุกคนดูไม่ผิดช่องนะครับ วันนี้ผมมาเป็น Minecraft นะ ไม่ใช่ Free Fire ก็ผมอยากเปลี่ยน เกมเล่นบ้างครับ <coughs> รู้สึกว่าคลิปผมนี้จะมีแต่ Free Fire Free Fire ทั้งนั้นเลย ก็วันนี้ก็มาอยู่กับ Free Fire ไอ้ <laughs> ยังไง วันนี้ก็มาอยู่กับ Minecraft นะ Minecraft นี่เป็น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ แต่ว่าผม ลืม ไม่ใช่ลืมนี่ผมไม่คิดว่าผมจะมาทำคอนเทนต์ Minecraft นะ ก็คือผมก็มาเล่นปกติปกติอะไร แต่คิดไปคิดมานะครับ ก็อยากกลับมาเป็นMinecraft เหมือนเดิม เพราะว่า ถ้าใครติดตามผมจริงมันจะมีคลิปหนึ่งนะครับที่ผมเขียนว่าคลิป7 ปีที่แล้วนะครับ คลิปนั่นแหละคลิปเก่าของผมนะครับ ก็คืออยู่อีกช่องหนึ่งเลยเป็นช่องที่ผมให้ทุกคนไปหาเอาเอง ผมไม่ปักช่องนะครับ ซึ่งผม อยากจะลองมาเล่นดูนะครับ แต่รู้สึกว่าผม จริงๆอ่ะก็คือกลับมาเล่นแบบใหม่หมดเลยอ่ะ แล้วผมไม่ค่อยชินนะครับหลังจากที่เลิกเล่นไปนานนะ แต่ก่อนที่ผมเซียนเลยนะ มาพูดถึงเรื่องคลิปของเราดีกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปเอาชีวิตรอดนะครับ กับเพื่อนๆ3คนของผมนะ แล้วก็จะมีเป็นน้องที่รู้จักกันนะครับ น้องที่รู้จักกันอะแล้วก็เพื่อนคนหนึ่งครับ ที่ว่า ชื่ออะไรก็ช่างนะครับ แต่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งครับมันเป็น3เตียงก็เลยรวมผมน้องอีกคนนึงแล้วก็เพื่อนนะครับ จะมีครบ3คนพอดี ภารกิจของเราคือการไปจบอะไรวะ ไอ้มังกรอะ Ender Dragon นะ นั่นแหละ จบ ก็ตามปกติก็เหมือนคลิปทั่วไป ก็คือคลิปนี้ผมจะยังไม่ได้ทำอะไร ผมจะกะว่าจะถ่ายกับ3คนให้มันครบนะ แต่คลิปนี้ผมจะมาบอกเฉยๆว่า ทุกคนโอเคเปล่าที่ผมจะมาทำไมครับ เพราะว่าผมทำมาแล้วผมเล่นมาแล้วเนี่ย ผมเล่นมาเล่นกับเพื่อนปกตินี่แหละ แต่ว่าคิดว่า ถ้าจะทำแล้วแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ย ทุกคนจะดูไหม ผมก็เลยมาถามนี่ไง แต่ตอนนี้ผมเล่นไปประมาณเท่าไหร่1 สัปดาห์แล้วนะ1 สัปดาห์แล้ว คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว บ้านที่ผมทำไว้นะครับ ทำไว้กับเพื่อนๆนะตอนแรกนะครับผมเล่นคนเดียวนะ แล้วก็เริ่มชวนเพื่อนมาเล่น ตรงนี้เป็นเหมืองนะครับ เดี๋ยวโดดลงไปก่อน เหมืองนี้ผมแอบมาทำคนเดียวนะ แอบมาทำก่อนเนี่ยมันก็จะมี redstone นะครับ แล้วก็ถ่าน ส่วนตรงนี้มันจะมีเหล็กอยู่ ผมไม่กล้าลงไปนะครับ เพราะว่าตอนผมขุดมาแรกๆนี้ซอมบี้ creeper อะไรเต็มหมดเลย แล้วผมบอกว่าไม่ค่อยช่วยเนี่ยมันฝีมือตัวเองไง เพราะว่าตอนผมยังเล็งไม่ถูกเลย เพราะว่ามันยังกังๆอยู่อะ แต่ว่าผมชอบนะ ถ้าผมเล่นคนเดียวมันจะเหมือนกับคลิป7 ปีก่อนอะที่ผมชอบที่จะไปสร้างอะไรคนเดียว ทำเกมหมดหนึ่งแล้วก็ทำคนเดียวชีวิตรอดนี่ผมจะน้อยมากครับถ้าผมจะเอาชีวิตรอดจริงผมจะทำกับเพื่อนๆแล้วมันก็พี่นะครับแต่ตอนนี้ก็ ผมไม่ได้ทำมานานครับแต่ตอนนี้ก็มีเพื่อนมาแล้วนะเพื่อนมาเล่นด้วยก็เลยทำชีวิตรอดเลย แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นกันนานแล้วเพราะว่าป่วยครับเมื่อวานนี้เขาป่วยกัน ก็เลยไม่ได้เล่นกัน ผมก็เลยแอบมาทำก่อน เนี่ยผมเริ่มขุดรอบนึงแล้วห้องนี้ผมว่าการทำเป็นห้องอะไรไม่รู้อะขุดไว้เฉยๆอะ ตอนแรกคิดว่าจะทำเป็นห้องอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ลืมไปแล้วก็เลยปล่อยล้างไว้ไปทำเหมืองแทน บอกอย่างหนึ่งก็คือ จุดที่ผมอยู่เนี่ยคือจุด เกาะนะครับเกาะที่ยื่นนะเกาะที่มีหินน่ะภูเขาดีกว่าภูเขาไม่ใช่ภูเขาสิมันเป็น โขดหินที่มันเล็กๆอ่ะ ผมก็เลยมาเจาะรูแล้วก็เข้าไปอยู่ข้างในนะครับนี่ตอนนี้คือผมอยู่ข้างในนะข้างในของโขดหินรอบหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ประมาณมืดแล้วนะ ฝนไม่หายหยุดเลย เดี๋ยวมันจะมารีวิวดีกว่า ตรงนี้นะครับ อย่าให้เอาให้ดู เดี๋ยวครับเก็บอ้อยก่อน เก็บอ้อยสวยเอ้ยตกดีนะมีหินอยู่ โอเค ปลูกครับ ผมปลูกอยู่2ที่นะครับตรงทะเลทรายหนึ่งเอ้ยใช่ตรงดินทรายเอ้ยตอนนี้มันปลูกไม่ได้เหรอ อ้าว
เป็นเฮียอะไรของมึงอ่ะ ไอ้สัสเดี๋ยวตบแม่งเลย
ตัวอะไรเนี่ย โอ้โหถึงลายใส่
หายตัว
ขโมยเชือกเลยครับขโมยเชือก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  เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยผมตีไม่โดนเนี่ย คือผมไม่ค่อยชินนะครับทุกคน แต่ก่อนนี่คือผมมาแบบโอ้โห PVP เล่นมินิเกมเต็มไปหมดแต่ช่วงนี้คือผม ติด Free Fire เยอะไง ลืมปุ่มเล่น Minecraft ไปหมดเลย เล่นยากจริงนะแต่ผมฝึกมา1 อาทิตย์แล้วผมน่าจะเริ่มดีกว่าครั้งแรกๆนะครับเอ้ยแล้วตรงนี้มันวางไม่ได้อะทุกคน ผมวางหลายรอบแล้วเนี่ย อ้อยมันห้ามวางติดกันเหรอนี่ ไม่ได้นะครับ โอ้โหไม่ได้นานจนลืมมัน วางตรงนี้ก็ได้อะ โอเค ส่วนตรงนี้ครับจะเป็นที่ฟาร์มหินของผมนะครับ ก็เป็นเครื่อง ที่ปั๊มหินอะไรปกติของเขาแหละ นี่ครับ นี่ ถ้าถามว่าผมไปเอาลาวาจากไหนนะครับก็ ในเมืองนะในเมืองก็มีลาวาอยู่นะทุกคน แต่ว่าที่ผมไปเอามาตอนเนี้ยคือผมไปเอามาจากนี่ครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ผมเคยเห็นในยูทูบเบอร์หลายท่านนะครับ แต่ก่อนคือไม่มีนะผมไม่เคยเห็นแต่ช่วงนี้ผมเปิดมาจุดแรกคือผมเจอเลยเจอเป็นอันแรกเลย ครับผมหันมาผมเจอเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเดี๋ยวผมวิ่งไปดู นี่ครับ มันเหมือนเป็นประตูอะไรประตูนรกภาษาอังกฤษภาษาไมครับเขาเรียกว่าอะไรวะ นี่ครับผมเอาจากช่องนี้นะนี่บล็อกทองอยู่ข้างในผมก็เลยตักมา แล้วผมก็เอาไปเอ้ยมี creeper นี่ครับดูครับวิธีการจัดการ creeper แบบที่ถูกต้องวิ่งผ่านครับวิ่งผ่านเฮ้ยมันกดเดินเอ้า เมื่อกี้มันเดินให้เองอ่ะมันไม่วิ่งให้ผมอ่ะ ช่างมันตายเฮ้ยนี่ ดาบไฟไม่ตายแต่หมัดตายแน่นอน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ก็คือผมมาบอกเฉยๆว่า ไม่ใช่บอกเฉยผมมาถามนะ มาถามว่าทุกคนโอเคป่ะที่ผมจะทำ Minecraft จะ มันจะมีนี่มันต้องเกริ่นเพราะว่าผมเคยทำ Roblox แล้วนะ Roblox speedrun ของ พีนี้หัวพีนี้อะไรน่ะของคลิปเก่าอ่ะ นั่นแหละ คือแบบว่าผลตอบรับไม่ดีครับมันมีแค่ EP 1 EP 2ไม่มีเลยจริงๆมันมีประมาณ10 EP แต่มันไม่มาสิแต่ผมไม่ได้ตัดนะครับเพราะวิวไม่ดีด้วย แต่ผมจะมาดู Minecraft นะครับ Minecraft จะทุกคนจะว่ายังไงกัน แต่ถึง ทุกคนไม่ดูหรือดูไม่ดู ผมก็เล่นอยู่ดีเพราะว่าผมโหลดมาเล่นแล้วผมกะว่าจะเล่นจบกับเพื่อนเลยแหละ โอเคครับพี่ชายสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ทำ Minecraft บอกมาได้เลย เดี๋ยวผมจะ เล่นด้วยเล่นให้ดูนะครับกับเพื่อนๆนะ3คน โอเคคลิปนี้ก็มีสำหรับคลิปนี้ครับเฮ้ยคลิปนี้ก็มีครับเอ้ย คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับพี่ชาย บายเจอกันคลิปหน้า
สุดจนดวงหรือไทยมากแค่ไหนก็ไม่รู้ เราก็เฝ้าชะเง้อหวังว่าเธอมามองดู เฝ้าฟูมฟักอุ้มชูหวังเคียงข้างแม่แก้มแดง ขอให้ยามเธอนอนมีแต่ความสุขแสน